สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับตุ่มเช่นเคยนะคะ ที่นี่ Angel Guidance ค่ะ เราไม่ได้ใช้ไพ่มาคุยกันในช่องเรานานมากแล้วนะคะ วันนี้ตุ่มได้ไพ่ใหม่มาเป็นไพ่เทพคตินะคะอ่ะอันนี้นะคะ แล้วก็ลองสุ่มจับดูค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ตื่นเต้นมากเลยเพราะว่าได้ไพ่ท้าวกุเวรขึ้นมานะคะ เพื่อนๆ ใต้ไพ่เนี่ยค่ะ บอกว่าทรัพย์สมบัติเก็บรักษาเหลือกินเหลือใช้ เพื่อนๆ คะ ถึงเวลาแล้วนะคะ อันเนี้ยค่ะมันคือทรัพย์สมบัติหรือว่าบุญเก่าที่เราได้ทำไว้ในอดีตชาติไม่รู้กี่ภพกี่ชาตินะคะ เอาเฉพาะที่เป็นกุศลกุศลกรรมนะคะ ก็คือบุญดีเราได้ทำทานได้เราได้รักษาศีลเราได้ทำสมาธิวิปัสสนาณเวลานี้บุญอันนั้นนะคะส่งมาถึงเพื่อนๆแล้ว ให้เพื่อนๆเปิดทางเลยนะคะ เคลียร์พลังงานสูดลมหายใจเข้าออกค่ะ คิดดีทำดีที่ตุ่มบอกค่ะ ช่องตุ่มคิดดีทำดี ผลลัพธ์ต้องได้ดีแน่นอนเลยใช่ไหมคะ เพื่อนๆรอเลยนะคะ เดี๋ยวจะมีมันจะมาทุกช่องทางเลยค่ะ เพื่อนๆเปิดประตูรับทรัพย์ด้วยการยิ้มแย้มแจ่มใสทำพลังงานให้เป็นบวก เพราะว่าเงินเขาเป็นคลื่นพลังงานที่สูงมาก เป็นความถี่ที่สูง เพราะฉะนั้นถ้าเราบล็อกหรือว่าเราปิดกั้นด้วยการอุ้ยมันเป็นไปไม่ได้หรอกไม่ใช่ฉัน ต้องบอกว่าใครจะเป็นเศรษฐีก็ชนะสิก็ชนะสินะคะ เราคู่ควรนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าไม่มีอะไรบังเอิญในโลกใบนี้ไพ่มีตั้งไม่รู้กี่ใบในสำรับทำไมตุงถึงได้ หยิบได้ ท่านท้าวกุเวรหรือว่าท้าวเวสสุวรรณขึ้นมาใช่ไหมคะ เห็นไหมคะทรัพย์สมบัติทองทองแบบนั่งอยู่บนกองเงินกองทองอันนี้ค่ะ ของจริงแท้แน่นอนเลยค่ะเพื่อนๆ เราก็เป็นได้ค่ะ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกใบนี้ มันคือการใช้จิตในการสั่งนะคะ ก็คือว่าถ้าเราไม่ต่อต้าน เรามีจิตที่เป็นกุศล เราสามารถเรียกอะไรก็ได้นะคะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นจงน้อมรับพลังงานนี้ไปกับตุ่มนะคะ ทุกคนสำหรับวันนี้ช่องตุ่มก็เหมือนเดิมเลยค่ะ คิดดีทำดีผลลัพธ์ต้องได้ดีแน่นอนเลยค่ะ หลับก็ได้ให้ได้เงินหมื่นตื่นก็ให้ได้เงินแสนกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ